สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมนะแอดบอลในช่องแมนซิ่งนะครับผม วันนี้นะผมจะมาแจกนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า i นะครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดนะครับผมคันนี้คือตัวที่ฮิตฮิตกันเลยนะ คันนี้นะเป็นน้องใน Discord นะครับ ส่งมาให้ผมแจกนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งชื่อ Discord เขาไว้ให้ดีกว่าเนาะคันนี้ก็ อ่าก็สวยเลยนะสำหรับผมนะ ผมว่าตัวรถน่าจะเป็นตัวของพี่บอลว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่สวยมากนะครับ ผมชอบเลยแหละทรงนี้นะคันนี้ก็แบบสไตล์แบบไม่ใช่ทรงเชงนะแบบเนี้ยเป็นแบบแนวรถซิ่งรถแว้นมากกว่านะสำหรับผมอะ่ะ มันค่อนข้างที่จะเท่นะคันนี้ท่อก็เป็นท่อหีนะครับผมแล้วปั๊มหน้าก็เป็นปั๊มแบมโบนะครับจานก็เป็นจานเดิมเจาะนะแม่งสวยเลยอะ ปั๊มบนก็คือจัดเต็มเลยอะมีคลัตช์ไหมคันนี้มีคลัตช์ด้วยนะไม่ธรรมดานะล้อก็เป็นเออ สีดำดำขาวโคตรตัดกันเลยผมบอกเลยว่ารถสวยนะแรงถามว่าแรงไหมแรงนะวันนี้ผมแดกพี่บอลคือแบบหายเลยอะพี่บอลแบบไม่ได้เห็นน่ะก็คือนำหัวแถวอะวันเนี้ยสายสี่อะโอ้ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ นี่ไปไปลองกันดีกว่าไปแต่ผมบอกเลยคันนี้แรงรถมันค่อนข้างนิ่งนะ นี่มีท่าขับให้ด้วยนะครับตอนแรกไม่มีท่าขับนะผมไปขอเข้ามาให้เขาส่งมาให้ใหม่ผมผมว่าผมชอบนะตรงเนี้ยไปไปไปเจอกันสายสี่วัยรุ่น วัยรุ่นปิดไมค์หมดเลย มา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  พี่บอล แต่พี่บอลวะอยากอยากเจอฮะมึงเอาจักรยานเนี่ยนะพี่ไปแข่งกับกูอ่า หยามจัดเวนหยามจัดมาดิมาดิ
เราเล่นเราเล่น
ไอสองคนนี้ไม่ชื่อเหมือนกัน รถก็เหมือนกันอีก skin ก็เหมือนกันอีกโอ้โหจะบ้าตายแก๊งนี้ ใครอยากอยู่แก๊งพี่บอลติดต่อพี่บอลไม่ได้นะครับแต่ต้องเสียตังค์จะไม่ผิด ใช่ไหมพี่ เฮ้ยผมลืมทำลูกคนเดี๋ยวผมจะแดกแบบไม่ทำลูกดูดิได้ปะไม่น่าได้เดี๋ยวผมจะโดนแดกคืน เห็นไหมต้องรีบทำแล้วก่อน ไป ไม่ทันแล้ว โอ้ลืมทำลูกแล้วโอ้โหพลาดเลยอดโดนอดแดกเลย กำลังแรงแรงเลยเมื่อกี้ รถอาจจะวาร์ปหน่อยนะครับต้องทำใจนะมันเป็นเพราะแซมนะที่ทำมันวาร์ปแบบเนี้ย คือผมพยายามแก้แล้วเว้ยทุกคนคือแก้ไม่ได้เลยเป็นแบบเกม มามาเอาใหม่เอาใหม่มา มามา สาม สองหนึ่งไป นี่เป็นไง เป็นไงโอ้โหแรงจัดรถกูอะ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ยแดกยับอะ ยับอะ พี่บอลคือยับอะบอลสามหนึ่งศูนย์อะ ยับอะดูดิทุกคนแรงไม่แรงก็ดูเอาอะ ดูดิแรงไม่แรงอะบอกเลยคันเนี้ยคุ้ม บอกไอ้โหลดไปเล่นเลยแดกรถขายได้ฟรีๆเอาเงี้ยเรารถแจกคันนี้ไปแดกรถขายได้เลยผมว่านะ แม่งแรงเวอร์ไปออกทริปกันหน่อยไหมไม่ได้ออกทริปกันนานแล้วไปเดี๋ยวพาไปออกทริปหน่อยไป วันนี้เราจะไปปั๊มบนกันไปแวะใส่น้ำมันแล้วจอดซื้ออะไรกินกันไปยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยเสี่ยบอลยกล้อหน่อยเร็ว ยกอ๋อโคตรเท่โคตรเท่เอาไอ้นิก เฮ้ยโทรตามกู้ภัยไอ้นิกด้วยละกัน ยกล้อยกล้อยกล้อดิ เจ็ดเอาเรื่องไม่ธรรมดาจริงๆนี่ขับรถเล่น แอดมินเยอะมากวันนี้เข้ามาพร้อมๆมันนั่งเล่นกันอยู่ในดิสด้วยเมื่อกี้ก็เลยชวนมาอัดคลิปด้วยกัน สนุกแม่งโคตรเยอะแอดมินนะแมนซิ่งอ่ะแต่เอา on จริงๆอยู่สองคน แอดมินเยอะแต่ on จริงๆอยู่สองคน ไป ใกล้ถึงแล้วเว้ยใกล้ถึงแล้ว ยกล้อโชว์ไปทีทั้งขึ้นเขานี่เป็นไง เฮ้ยจ้าบไม่เบาอ้าวเรียบร้อยล้มอีกหนึ่งเหลือแต่ผมคนเดียวแล้วที่เป็น number one หัวขาวอะครับทำไมหรอ ถึงแล้วโอ้โหแม่งไม่ได้ไกลเลยนะผมว่า แม่งสนุกว่ะโอเคครับเดี๋ยวรอทุกคนมารวมมันก่อนนะ นี่ เอสพี่บอลมาแล้วตากล้องมาแล้วใคร ไอโอ๊กโอ๊กมาแล้วโอ๊กมาเป็นแอดมินช่วยเซิร์ฟเราชั่วคราวแล้วตอนนี้ทุกคน คลิปตามมาเรียบร้อยชนโอเคครับเอาคลิปนี้ต้องขอกลับลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม